สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสองตัวบนเน้นตรงชนเก้าสูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจออะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ถ้าสูตรอย่างไรก็สูตรก็ สิบบนสองสูตร บวกหน่วยบนเจ็ดสูตร ก็จะเป็นเก้าสูตรนั่นเองนะครับเท่ากับเก้าสูตร ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งมันก็ ไม่ถึงเก้าสูตร มันก็จะเป็นแปดสูตรถ้าแปดสูตรนี้ไม่ได้ตัวนะต้องเก้าสูตรเพราะผมวัดดวงมาที่เก้าสูตรนะครับเนาะ เหลือจากงวดเที่ยวเนาะ สิบบนรอดมาสาม ยังไม่สามัคคีกันมาอีกยังเหลือสอง สูตรสี่ เก้ามา หายไปหนึ่งตัว หน่วยบน แปดสูตรทั้งหมดที่แล้ว ชนกันเจ็ดสูตรนั่นเองไม่มีแปดชนกันสูงสุดเจ็ดสูตรก็เข้าอยู่เนาะหน่วยบนแปด มาเจ็ดสูตร ไม่มีสูตรไหนชนทั้งทะลุแปดนั่นเอง ก็จะเป็น มาเจ็ดตัว นั่นเองก็จะได้แปดนั่นเองนะครับเนาะแต่เข้าล่างแทนเนาะแปดเจ็ด บนตรงออกมาออกล่างแทนนั่นเองนะไม่ไม่ไม่ได้ตัวเนาะ เอง อันนี้พลาดพลาดหลักสิบหนึ่งสูตรหนึ่งหนึ่งสูตร มางวดนี้ก็เอากำลังคาดออกอยู่นะ ว่าจะใช้สูตรหกตัวสูตรแปดตัวจะไม่ใช้งานนะใช้จนหมดแล้วก็จะไม่ใช้งานเนาะ อันนี้ใช้ไป สุดแล้วก็โละไปเลยนะครับรอบนี้ปกติมันก็ยาวสุดหน้ากระดาษแต่สูตรมันยาวสุดหน้ากระดาษนะแต่เอา มาเขียนแค่นี้นั่นเองนะครับ เนาะเดี๋ยวสี่เหลือสองสูตรนี้เนาะสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองได้ตัวเดิมนั่นเองนะครับเก้าเนาะ ออกเก้าแปดนั่นเองนะครับ เขียนสถิติ ไม่ต้องเขียนเยอะเขียนเยอะมีที่เขียนต่อนั่นเองนะครับเนาะเขียนแค่นี้พอ เก้าศูนย์หนึ่งสองคือตัวนี้ เข้ามางวดที่แล้วนั่นเองนะครับยังยังเหลือรอดเนาะ นั่นเอง แต่ก่อนหลุดเนาะอันนั้น เก็บไว้ให้โอกาสนะแต่หลุดรอบนี้คือยกเลิกเลยเพราะว่า จะยืนหกตัวเนาะ จะไม่ยืนแปดแล้ว สำหรับสูตร หลักๆก็จะยืนสูงสุดหกเนาะ สูตรมาครบจึงจะยืนแปดนั่นเองยืนแปดว่าเฉพาะสูตรมาครบนั่นเองนะครับเนาะ ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามที่รอดมาจังหวัดที่แล้วนั่นเองนะครับ เก้าเนาะหลักสิบครับแปดแปดเก้านั่นเองนะครับก็คือสูตรนี้ รอดมาจากงวดที่แล้วเข้ามาจากงวดที่แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือหลักสิบนั่นเองนะครับเข้ามาจากงวดที่แล้วเนาะแล้วก็ หลักหน่วยรอดจากงวดที่แล้วแปดสูตรเนาะ สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ A นะ คือสูตรนี้ งวดที่แล้วเข้าเลขแปด แล้วก็สูตร เอ สี่ ก็เข้าเลขแปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนั่นเองเลขแปด สูตรนี้ก็สูตรนี้นั่นเองครับ ก็ สูตร สูตร B นะครับสูตร B เนาะ มันอย่างนั้นนะ สูตร B เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดคือตัวนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก คือตัวนี้ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่ ห้าเจ็ดแปดศูนย์สามสี่คือตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ นั่นเองนะ แม่สูตรใครอยากเห็นแม่สูตร เอง ที่เหลือ บี หนึ่ง บี สอง กับ บี สี่ นี่นะครับ แล้วก็ สูตร C นะครับสูตร C สูตร C C เหลือ C หนึ่ง กับ C สี่ เนาะ C หนึ่ง กับ C สี่ ที่เหลือรอดแล้วก็ แล้วก็ สามสี่คนที่แล้วได้เลขแปดหลักหน่วยทั้งสองสูตรนั่นเองครับ นี่ได้สามสี่หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งคือตัวนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก คือตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะ ยืนแปดตัวเนาะ ถ้าหลุดแล้วก็คือยกเลิกใช้งานนะครับแล้ววัดดวงไป เมื่อที่แล้วก็ได้เฉพาะหลักหน่วยเจ็ดสูตรนี่แหละ ตามที่กันมาอยู่หลักหน่วยเจ็ดสูตร นี้ แต่ว่ามันมีแปดสูตรอีกสูตรหนึ่งไม่มานั่นเอง มาเจ็ดสูตรนี้นั่นเอง แล้วก็ชนที่เจ็ดสูตรด้วยแปดสูตรชนสูงสุดเจ็ดสูตร เนาะนั่นเอง อย่างวันนี้ชนตัวเดียวเลยหลักหน่วยเนาะ จะวัดไปที่สำหรับชุดใหญ่เนาะ นี่ชุดเล็กจะมียังมีชุดเล็กอีกตรงเนาะนะครับนี่ชุดใหญ่เอง สี่ชุดเดียวหลักหน่วยเองหลักสิบก็จะเป็น ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นเองนะครับศูนย์สองสูตรตามนี้นั่นเองนะครับ นั่นเองห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสอง คือหลักสิบศูนย์สองสูตร นั่นเองนะครับ ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นเองนะครับ สิบจดสองสูตรที่เหลือรอดเนาะ ครับ สองสูตรมันน่าจะมานะครับ มันแต่ดวงเหมือนกันเนาะขนาดตั้งเยอะ สองสูตรแท้ๆมันน่าจะมาสามสูตรแท้ๆยังจะมาเมื่อที่แล้วก็ยังไม่มาครบเลย เนี่ย นั่นเองแต่สูตรหน่วยมาเองหน่วยต้องเยอะดันเข้านั่นเองงงเลย ให้หลักหน่วยก็หลักสิบคือตัวนี้เนาะ จับหลักหน่วยคือสี่ตัวเดียวนั่นเองนะครับมาทั้งหมด ตัวนี้มาจากตัวนี้นั่นเอง วี เอส นั่นเอง วี เอส ชนหรือปะทะนั่นเอง หกชนหก ชนหกไปเอาชนเจ็ดตัวเดียวชนหกตัวก็มีเยอะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหก มันจับเยอะเลยจับแบบเด่นสุดเลย จับเด่นสุดเลยวัดไปเลยนะครับไม้มาวัดไปเลย ก็ห้าสี่อย่างนี้เนาะก็หกสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่อย่างนี้เนาะ ห้าสี่หกสี่เก้าสี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ก็จะได้ หกหนึ่งเป็นหกนั่นเองนะครับหกจุดเน้นตรง เน้นตรงกันกับ นั่นเอง พอสูตรสูตรเขาเน้นตรงกันกับหรือการออกล่างในงวดที่แล้วเขามาล่าง แล้ว ในเรื่องมาล่างแทนบนบนแถมล่างก็เยอะล่างแถมบนก็เยอะ บนมาล่างก็มีล่างมาบนก็มีเนาะแต่เราเน้นไปตามสูตรบนคือบนล่างคือล่างเนาะ ผิดคือผิดถูกคือถูกบนคือบนล่างคือคือล่างไปตามนี้เลยนะครับตาม เป็นสูตรคำนวณเนาะ เรียกว่าสูตรคำนวณนั่นเองนะครับเนาะ ถ้าคัดเด่นด้วยสูตรกรรมการของเรา กรรมการของเราสาม อี พี นะครับ นะ เราสาม อี พี ที่สาม อี พี แรกของบน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับ ห้าสี่คัดทีละตัวเลยห้าสี่ชนที่ แผ่นแรกไม่มีห้าสี่นะครับ แผ่นที่สองไม่ชนห้าสี่นะครับ ที่สองชนอยู่ที่ห้าสี่สีชมพูแผ่นที่สามก็ต้องมี เองมีแค่สอง อยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับ นี่ผู้คือเด่นอันดับสองอันดับเด่นรองนะครับสีส้มเป็นอันดับหนึ่งสีเหลืองบวกชมพูเป็นอันดับหนึ่ง กลายเป็นสีส้มแล้วก็สีชมพูเป็นอันดับสองสีเหลืองเป็นอันดับสามนั่นเองนะครับหกสี่ จนสีชมพูนะครับก็ไม่ต้องดูทุกแผ่นก็ได้ เพราะว่าติ๊กไว้แล้วสีชมพูหมายถึง สองในสาม อี พี นั่นเองนะครับ เก้าสี่สี่เก้า สีเหลืองหมายถึงหนึ่งในสาม อี พี นั่นเองนะครับ เหลืองคือ หนึ่งในสาม อี พี นั่นเองนะครับ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่มาหนึ่งในสาม อี พี นะครับ นี่ หนึ่งสี่ สี่หรือสี่หนึ่งสีเหลืองมาหนึ่งในสาม อี พี นะครับหนึ่งสาม อี พี เนาะนี่ สองสี่ สองสี่สีเหลืองก็มีหนึ่งในสาม อี พี นั่นเองนะครับ วันนี้ อี พี นี้ไม่มีสีส้มเนาะ ไม่ชนสีส้มเนาะ สีเหลืองบอกชมพูกลายเป็นสีส้มนี่มีสามสามชุด นี่นะครับถ้าสูตรไม่หลุดในสาม อี พี แรกชนกันจะได้แค่สามชุดนี้นั่นเอง ถ้าหลุดมาสองในสาม อี พี อยู่กลุ่มชมพู ถ้าหลุด มาหนึ่งในสาม อี พี อยู่กลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ อี พี นี้ไม่มีสีเหลืองไอ้ไม่มีสี สีส้มเลยเนาะมาแค่เด่นเด่นรองกับเด่น เด่นรองอันดับสองกับอันดับสามนั่นเองนะครับเด่นสุดไม่มีนั่นเอง ตามตามที่สังเกตนะผมจะเห็นส่วนมากมันจะมาในกลุ่มสีชมพูเนาะ เกือบทุกงวดเลย จะมาในอันดับสองตลอดเลย อันดับสองคือสีชมพูเนาะส่วนมากจะมาในอันดับนี้นั่นเอง ส่วนมากส่วนมากเลยทั้งบนทั้งล่างจะมาในกลุ่มสีชมพู เด่นนั้นรองอันดับสองนั่นเองนะครับเนาะ นี่นะครับ ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับสิบเจ็ดแล้วใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับแล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็เตรียมคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ